สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินอะไรแซ่บๆจ้า ขั้นตอนแรกก็นี่เลยจ้า พริกกับน้ำตาลใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ตำให้ละเอียดเนาะ นี้จะไม่ได้ใส่พริกสดนะคะ จะกะว่าจะไม่กินเผ็ดมาก เพราะช่วงนี้รู้สึกว่ากระเพาะรับไม่ไหวแล้ว เบาๆเรื่องเผ็ดหน่อยนึง <laughs> นี่เบาแล้วนะเนี่ย ใส่มะเขือเทศลงไปจ้า บีบมะนาวลงไป หอมมะนาวมาก น้ำปลาร้าจ้า อ่ะอีกยี่ห้อหนึ่งใส่ลงไปจ้า แล้วก็น้ำปลาเนาะ ใส่เหมือนเยี่ยวอยู่เลย <laughs> แล้วก็บี้บี้มะเขือเทศกับมะนาวให้เข้ากันจ้า โอ้ยน้ำลายแตก <laughs> มีใครเป็นเหมือนกันบ้าง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ปลาหมึกสดของเราที่เราล้างทำความสะอาดอย่างดีไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปโคเลโคเลในครกจ้า อยากจะบอกว่าน้ำปลาร้าซึมเข้าไปในปลาหมึก แล้วกินคู่กันมันอร่อยมากๆ คือแบบฟินมากๆเลยค่ะ คิดว่าปลาหมึกสดจะเอามาตำแล้วมันจะอร่อยขนาด หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยลงไปจ้า เราก็จะไม่ตำแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นแบบว่าคนๆเอาจ้า เพราะว่าถ้าเราตำหลังจากที่เราใส่ผักนะคะ เดี๋ยวผักเขาจะช้ำเนาะ เราก็ใช้แบบคนๆเอา เป็นยังไงน่ากินไหม มีใครน้ำลายแตกน้ำลายไหลบ้าง เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้ย นี่ก็กะว่าจะกินไม่เผ็ดแล้วนะ กะว่าจะงดพริกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เสร็จแล้วจ้า ตำปลาหมึกสดๆของเราเป็นยังไงคะ หน้าตาน่าทานไหม กินคู่กับผักแล้วก็มะเขือเนาะ แซ่บๆจ้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ